มีคนไหนกำลังเทรดกับกราฟลักษณะแบบนี้อยู่ไหมครับ คือกราฟแบบนี้ถ้าเพื่อนๆดูนะ มันจะมี indicator หลายตัวมากครับ ไม่ว่าจะเป็น MACD RSI Bollinger Bands นะครับ เส้น EMA คือเยอะมากนะครับ indicator พวกนี้ผมถามจริงมันช่วยเพื่อนๆได้ทุกตัวไหม แล้วผมถามหน่อยว่า indicator บางตัวเนี่ยมันบ่งบอกข้อมูลอะไรบ้างนะครับ หลายคนใช้ indicator เยอะขนาดนี้ แต่ยังไม่สามารถที่จะทำกำไรให้เป็นกอบเป็นกำได้เลยนะครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่หลายคนประสบพบเจอนะ มี indicator เยอะแต่ไม่สามารถใช้งานได้เลยครับ ทำกำไรอย่างสม่ำเสมอไม่ได้ นั่นเป็นเพราะว่าคุณกำลังใช้งานผิดวิธี หรือว่าอาจจะเดินทางการเทรดแบบผิดทางไปเลยนะครับ ดังนั้นวิธีที่ถูกต้องจะต้องทำยังไงนะสำหรับเรื่อง indicator นะครับ หลายคนเข้าใจผิดเรื่องนี้ ก็ฝากติดตามคลิปนี้เลยครับ ก่อนจะเข้าไปรับชมเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามทุกช่องทางของ Investisia Academy ไว้เลยนะครับสำหรับช่องนี้ก็จะมีรายการไลฟ์สดตอนเช้าตอนบ่ายตอนค่ำนะ ถ้าใครสนใจอยากจะได้เทคนิคหรือว่าแผนการเทรดสำหรับทองคำนะครับ การ buy การ sell มีวิธีคิดยังไง SITP ทำยังไงนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะมีคอร์สเรียนต่างๆนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นนะ หรือว่าใครอยากจะลุยแบบ เทรดสดเลย เทรดสดไปพร้อมกันเลยนะครับ ก็จะมีคอร์สเรียนสำหรับ VIP อยู่นั่นเองนะ ส่วนใครอยากจะเข้ามารับฟังข่าวสารต่างๆนะครับ ก็สามารถสแกน QR Code บนหน้าจอได้เลย ส่วนใครอยากจะเปิดบัญชีเทรดนะครับ ก็สามารถสแกน QR Code ตรงนี้ หรือว่าคลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ Indicator นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่ได้จะมา discredit นะครับ หรือว่าบ่งบอก Indicator ต่างๆนั้นไม่ดีนะ คือทุกอย่างมันดีหมด แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยใช้ผิดวิธีนะครับ หลายคนก็นำ Indicator ต่างๆมาใช้ปนกันรวมกันเยอะจนเกินไป บาง Indicator มันก็จะมีแบบบอกตรงกันนะ ข้อมูลเนี่ยสามารถบ่งบอกเทรนขาขึ้น บางคนใช้2ตัวรวมกัน คือมันทับซ้อนกันครับ บางครั้งมันก็ไม่จำเป็น บางครั้งมันอาจจะต้องตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปด้วยนะครับ ไม่งั้นมันก็จะแบบ มันก็จะเยอะเหมือนอย่างในรูปนี้นะครับ เนี่ย มันจะเยอะเกิน บางครั้งมันทำให้เราแบบ วิเคราะห์กราฟผิดพลาดก็มีนะครับ อาจจะเกิดความสับสนได้นะครับ ดังนั้นคลิปนี้ผมก็จะมาบอกนะ indicator เยอะเกินไปก็ไม่ดีๆนะครับ ไม่ได้ทำให้เทรดกำไรได้สม่ำเสมอนะ อย่างนั้นก็ลองไปฟังคลิปนี้กันนะครับ ประเด็นแรกนะครับ ผมจะบอกว่าการใช้ indicator ที่เยอะเกินไปเนี่ย มันจะทำให้เราสับสนและข้อมูลเนี่ยมันจะเกิดการขัดแย้งกันเองได้นะครับ หลายคนเนี่ย ใช้ indicator MACD และก็ RSI ทับซ้อนกัน แต่คุณรู้หรือไม่ 2 indicator นี้นะครับ มันจริงๆมันทำงานคล้ายกันมาก บางครั้งเราจะ buy แต่ MACD บอกห้าม buy RSI บอก buy ได้เนี่ยข้อมูลมันทับซ้อนกันแล้ว สุดท้ายมันก็จะทำให้การเทรดเนี่ยมันก็ติดชะงักได้นะครับ มันจะทำให้แบบข้อมูลเนี่ยมันสับสน เราควรจะ buy ดีไหม หรือว่าควรจะทำอะไรต่อ บางครั้งเนี่ย indicator บางตัวนะครับ มันให้ข้อมูลเหมือนกัน หรือว่าคล้ายกันซะด้วยซ้ำนะครับ อาจจะมีความต่างสักเล็กน้อย ดังนั้นต้องดูด้วยนะครับว่า indicator ที่ใช้งานอยู่ มันบอกให้ข้อมูลเหมือนกันไหม ถ้าเหมือนกันก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ไม่งั้น คือ ผมจะบอกว่า indicator บางตัวเนี่ยควรจะใช้งานที่ให้ข้อมูลต่างกัน มันจะทำให้ข้อมูลไม่ทับซ้อนกันนั่นเองนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่า indicator อันไหนที่ RSI กับ MACD เนี่ยคือมันดีต่างกันนะครับ เพื่อนๆก็ต้องไปหาข้อมูลด้วยว่า2 indicator นี้มันให้ข้อมูลสำคัญที่เป็นนัยสำคัญเนี่ยในด้านไหนบ้างนะครับ ก็ต้องไปเช็คดูนะ ส่วนปัจจัยอย่างที่2นะครับ คือ หลายคนโฟกัสกับ indicator เยอะเกินมากกว่า Market Structure หรือว่าโครงสร้างราคา ผมจะบอกว่าโครงสร้างราคาเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วนะในวงการเทรดนะครับ โครงสร้างราคาก็จะเป็นพวก Dow Theory นะ ทฤษฎีดาวเนี่ย คือยก High ยก Low เนี่ยคือเทรนขาขึ้นนะครับทำ High ต่ำลงทำ Low ต่ำลงเนี่ยคือเทรนขาลง บางคนใช้ indicator จนปิดหูปิดตาเรื่องของโครงสร้างราคาสุดท้ายมันก็เสียนะครับ เพราะว่า indicator เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ สถิติเนี่ย มันไปวิเคราะห์กราฟย้อนหลัง จนมาเป็น indicator ในทุกวันนี้ ซึ่งสิ่งที่ไวกว่า indicator มันก็คือปัจจุบันครับ บางที indicator เนี่ยมันถามว่ามาทำนายอนาคตได้ไหมมันทำได้ครับ แต่สุดท้ายแล้วการใช้งานมันก็ต้องใช้กับควบคู่โครงสร้างราคาด้วย ไม่งั้น ถ้าใครเทรดระยะยาวอะใช้งานระยะยาว indicator ก็จะตอบโจทย์ แต่ถ้าใครเทรดสั้นวันต่อวันครับ บางทีวันต่อวันเนี่ย indicator มันไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้น เพราะว่าวันต่อวันคือการโฟกัสที่ปัจจุบันครับ บางทีปัจจุบันเนี่ย indicator ไม่ได้ช่วยมากนักนะครับ มันก็คือโครงสร้างราคาจะช่วยมากกว่า ดังนั้นเพื่อนๆที่เทรดระยะสั้นวันต่อวันเนี่ย ความสำคัญต้องให้ Market Structure มาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ แทน Indicator ด้วยซ้ำนะ ไม่งั้น ถ้าจะเทรดระยะยาวแน่นอนครับ สถิติย้อนหลังมันก็สามารถทำนายอนาคตได้ ก็สามารถมันจะต้องแยกแยะกันให้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ดังนั้นก็อย่าลืมดูโครงสร้างราคานะครับ โครงสร้างตลาดสำคัญกว่า Indicator นะสำหรับใครที่เทรดวันต่อวันต้องระวังตรงนี้นะครับ ปัจจัยอย่างต่อไปนะครับก็ หลายคนเนี่ยใช้ Indicator เป็นหลัก แล้วไม่ได้มีกลยุทธ์ที่ชัดเจนครับ หลายคนเทรดระบบ RSI กับ MACD เนี่ยคือ 2 ตัวเนี้ยหลายคนมักจะใช้รวมกัน แต่รู้หรือไม่ว่า 2 ตัวเนี้ยบางครั้งมันให้ข้อมูลที่เหมือนกันนะครับ มันไม่ได้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะ คือหลักๆมันต้องมีกลยุทธ์ด้วยที่เป็นอันดับหนึ่งที่เป็นแก่นแท้ของการเทรดนะครับ อย่างเช่น กลยุทธ์การเทรดมีหลายอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ SMC ระบบ Swing Trade ระบบ Fibonacci นะครับ หรือว่าจะเป็น Elliott Wave หลักๆต้องมีแก่นพวกนี้สักหนึ่งตัวก่อนนะครับ หลายคนใช้ระบบ SMC นะครับ เอาระบบ SMC เป็นหลักก่อน จากนั้นค่อยหยิบจับ Indicator มาใช้กับ SMC นะครับ ไม่ใช่จะเอาระบบใช้ Indicator เป็นหลัก อย่างเช่นชอบ MACD เอา MACD ไปจับคู่กับระบบ Fibonacci บางทีมันใช้ร่วมกันไม่ได้ครับ ดังนั้นมันต้องเอาระบบเทรดเป็นหลักก่อน แล้วก็ค่อย คือต้องมีกลยุทธ์ก่อนนะครับ ต้องมีระบบเทรดเป็นของตัวเองก่อน จากนั้นก็ค่อยหยิบจับ indicator มาใช้ในตรงส่วนที่เราต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่น พวก MACD เนี่ย หรือว่า Stochastic ก็ได้ พวก Stochastic เนี่ยมันจะบอก Overbought กับ Oversold Zone ถูกไหมครับ ดังนั้นถ้าเราใช้ระบบเทรดพวก Fibonacci อยู่แล้ว เราจะรู้ได้ไงว่ากราฟมันจะกลับตัวตรงโซนกี่เปอร์เซ็นต์ใน Fibonacci นะครับเนี่ยยกตัวอย่างเช่น ถ้าเพื่อนเทรดระบบ Fibo เนาะมันก็ต้องหาพวกจุดกลับตัวครับอย่างเช่นเนี่ยถ้ากราฟเป็นเทรนขาลงเนาะเราก็เอา Fibo มาจับ swing high swing low นะครับ และคำถามคือเราจะรู้ได้ไงว่ากราฟมันจะกลับตัวตรงกี่เปอร์เซ็นต์นะ5%ก็ยังไม่กลับเลยไหมครับ ยังขึ้นต่อ มาที่ 60.8%เริ่มกลับลงแล้ว แต่มันก็ยังขึ้นมาอีกคำถามคือมันจะกลับลงตอนไหน เพื่อนๆสามารถเอา indicator มาช่วยได้นะครับถ้า indicator ที่ช่วยบอกเรื่องนี้ก็อย่างพวก RSI กับ Stochastic เนี่ยคือใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เพราะ2 indicator นี้มันให้ความหมายคล้ายๆกัน มันก็ไม่ค่อยได้แตกต่างกันมากนะครับ ดังนั้นสุดท้ายแล้วนะครับ indicator จะเป็นรองโครงสร้างราคาเสมอ เพื่อนๆก็ต้องไปศึกษาเรื่องทฤษฎีดาวด้วย ศึกษาเรื่องโครงสร้างราคา ศึกษาเรื่อง pattern การกลับตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Head and Shoulder หรือ Price Action นะครับ แท่งเทียน bearish engulfing อะไรพวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นปัจจุบันที่สุดนะครับ ใครที่เทรดกับกราฟวันต่อวันนะ ปัจจุบันสำคัญมากนะครับ เราต้องให้ความสำคัญกับกราฟปัจจุบันนะ ดังนั้น indicator ที่ให้ตรงกับกราฟปัจจุบันที่สุด มันก็คือโครงสร้างราคากับแท่งเทียนครับ แท่งเทียนถามว่าเป็นแท่งเทียนแบบไหน เพื่อนๆ search ใน Google ได้เลย ก็จะเป็นพวก candlestick pattern เนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันคือสิ่งที่เป็นปัจจุบันที่สุดแล้วครับเนี่ยการกลับตัวของแท่งเทียน การกลับตัวของทองคำอย่างเงี้ย มันก็เกิดมาจากการกลับตัวของแท่งเทียนทั้งสิ้นครับ ซึ่งการกลับตัวลงเนาะมันก็ต้องเกิดแท่งเทียนที่ชื่อว่า bearish engulfing ครับ มันก็จะเป็นพวกแท่งเทียนแบบนี้ครับ เนี่ย bearish engulfing เนี่ย นะครับ เนี่ยคือมันเป็นปัจจุบันที่สุดแล้ว ไม่มี indicator ไหนในโลกนี้ที่ให้สัญญาณเร็วขนาดแท่งเทียนมาก่อนนะครับ แท่งเทียนคือเร็วที่สุดแล้ว ดังนั้นการเทรดที่ดีนะครับ ไม่ใช่เราจะเอา indicator มากมายมาใช้นะ ซึ่งผมก็อย่างที่บอกครับ indicator มันใช้หลายอย่าง เราก็ต้องมาเปลืองเอาพลังงานมาคิดเยอะเกินไปอีก Indicator RSI บอกแบบนี้ MACD บอกแบบนี้ Sto บอกแบบนี้ ใช้รวมกัน แล้วถ้า MACD บอกไม่ขึ้นล่ะ แต่อีก 2 ตัวบอกขึ้น เพื่อนๆจะเทรด buy ไหมเนี่ยมันก็ข้อมูลจะทับซ้อนกันนะครับ ดังนั้นพยายามตัดในสิ่งที่ไม่จำเป็นออกนะครับ นี่แหละคือสิ่งสำคัญนะครับ อย่างสุดท้ายครับ คือ สิ่งที่ควรทำนะ ถ้า คือความลับของตลาดนะครับ มันก็ถูกเฉลยมากับกราฟปัจจุบันแล้ว หลายคนใช้ข่าวสารนะครับ ข่าวสารว่ากราฟจะไปทางนี้ คือความเป็นจริงแล้วนะครับ สมมติว่าทองขึ้นหนักๆอ่ะ ทองขึ้นเป็นหลายหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ หลายสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสงคราม คือไม่ต้องไปหาข่าวสงครามเลย ก็รู้ว่าทองมันขึ้นเพราะสงคราม เนี่ยคือราคาทองคำเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงจิตวิทยาความคิดของนักลงทุนไปแล้วครับ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่ผมจะบอกก็คือ แท่งเทียนบอกทุกอย่างแล้ว โครงสร้างราคามันบอกทุกอย่างแล้วครับ ดังนั้นบางที indicator ก็ไม่ได้จำเป็นซะด้วยซ้ำนะ แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่า indicator นั้นไม่ดีนะ มันดีแต่เลือก ที่จำเป็นก็พอนะครับ สุดท้ายครับ ตัด indicator ที่ไม่จำเป็นออก อย่างเช่นใช้ indicator ที่ต่างกันmoving average RSI นะครับ ก็เนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนกัน ก็ต้องเลือกสักอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ลองใช้พวก price action ถ้าเรามีระบบเทรดแล้ว อย่างเช่นระบบเทรด price action ก็พวกแท่งเทียนพวกนี้ เพื่อนๆก็นำ RSI มาช่วยด้วยก็ได้นะครับ เพื่อเป็นเหตุผลในการตัดสินใจมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเอาหลายๆอย่างมารวมกัน มันเปลืองพลังงานในคิดเยอะนะครับ โฟกัสที่โครงสร้างราคาครับ ก่อนใช้ indicator ถ้าโครงสร้างทฤษฎี Dow Theory บอกว่าทองจะลงนะครับ ทำ low ต่ำลง ทำ high ต่ำลง อย่างเงี้ยค่อย เรารู้แล้วว่าโครงสร้างราคามันจะบอกลง ก็ค่อยไปใช้ indicator มาช่วย support ในการเทรดฝั่ง sell แทนนะครับ ไม่ใช่ว่าเอา indicator นำนะ อย่างที่ผมบอก indicator มันไม่เร็วเท่าแท่งเทียนและโครงสร้างราคานะครับ โครงสร้างราคาแท่งเทียนเร็วกว่า indicator เยอะมากนะครับ สุดท้ายอย่างที่3ครับ มีแผนเทรดที่ชัดเจนครับ จากนั้นค่อยใช้ indicator มาช่วยในการประกอบตัดสินใจการเทรดนั่นเองนะครับ ก็ต้อง back test ด้วยนะว่า indicator ที่ใช้อยู่มันจำเป็นไหม บางทีลองตัด indicator ทิ้งให้หมดครับ ตัดทิ้งให้หมดเลย แล้วลองมาใช้กราฟเปล่า เทรดระบบแท่งเทียนดูแบบที่ผมใช้เนี่ย คือผมไม่ได้ใช้ indicator เลยนะครับ ผมดูกราฟเปล่า ดูแท่งเทียนอย่างเดียว ก็อย่างที่บอกแท่งเทียนมันเป็นปัจจุบันที่สุด มันบอกเร็วกว่า indicator มากครับ ลองตัด indicator ทิ้งดู และลองมาเทรดดู backtest ดู มันอาจจะดีขึ้นก็ได้ บางคนใช้ indicator หลายตัวมากครับ 3-4 ตัว สุดท้ายเพื่อนๆลอง backtest ดูมันดีไหม ถ้าได้เงินก็ดีไปครับ แต่ถ้าไม่ได้ ลองตัดบางอย่างทิ้งไป เราจะได้มีพลังงานเหลือในการโฟกัสกับการเทรดมากขึ้นนะครับ หลายคนคิดเยอะครับ indicator มันเยอะเกิน คิดเยอะเกินไป จนทำให้แบบ ความเครียดมันก็มีความตึงเครียดอะ สุดท้ายการเทรดก็ไม่ได้ดีนะครับ ดังนั้นเลือกที่จำเป็นนะครับ เลือกที่จำเป็นดีที่สุดนะ นี่แหละครับ ประมาณนี้ ใครที่กำลังเจอเหตุการณ์พวกนี้อยู่ indicator เต็มจอ เทรดไม่เคยได้กำไรอย่างสม่ำเสมอสักทีนะครับ ลองพยายามตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก อะไรที่ มันเปลืองพลังงานนะครับ เปลืองสมองในการคิดวิเคราะห์ ก็ตัดทิ้งครับ อย่างเช่นลองมาโฟกัสที่โครงสร้างราคาอย่างเดียวดู ลองมาเทรดระบบแท่งเทียนอย่างเดียวดู เทรดกราฟเปล่าดู แล้วคุณจะรู้ว่า แค่นี้ก็เพียงพอแล้วในการเทรดทำกำไรนะครับ ลองดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือผมเห็นเพื่อนๆเนาะ ผมก็ไปงานสัมมนามาอะไรเงี้ย ผมเห็นเพื่อนๆหลายคนใช้ indicator เยอะๆ มันเยอะเกินครับ บางครั้งมันทำให้แบบ คือจะใช้ทุกอย่างเลยมาตัดสินใจการวิเคราะห์การเทรด ผมว่ามันสิ้นเปลืองพลังงานจนเกินไปนะครับ ลองตัดดูแล้วมันอาจจะเทรดดีขึ้นก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นประมาณนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Investisia Academy ไว้ด้วยนะครับ ใครสงสัยตรงไหน คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ